ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ กังหันลมมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะที่แม่เหมียวใช้อยู่นะคะ อยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้ใช้สีชมพูนะคะสองเส้น สีขาวสองเส้นค่ะ หลังจากนั้นเรียงปลายริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้วก็วัดลงไปนะคะที่ความยาวเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ คล้องลงไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีชมพูสลับสีกันนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ คล้องเส้นที่สองค่ะ ขั้นตอนต่อมาจับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกขันรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนของนี่ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับมานะคะทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นนำเส้นริบบิ้นนะคะ วนขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับมานะคะทางขวามือค่ะ วนขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นสอดลงไปใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือค่ะ วนขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นสอดเข้าไปนะคะ ใต้ล่างนะคะ เส้นสีชมพูค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานเส้นสีขาว หรือใต้ล่างเส้นสีชมพูนี้นะคะ ปลายริบบิ้นค่ะ จะมาทะลุออกด้านล่างนี่นะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หันไปทางซ้ายมือ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือ สอดลงไปที่ฐานเส้นสีชมพู หรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ